สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หมอต้านะคะ Crystal Clinic นะคะ แพทย์ประจำคลินิก เป็นแพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะ คุณตั้มเป็นลูกค้าประจำของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้กระแสข่าวในโลกโซเชียลนะคะกำลังมาแรงในเรื่องของการรักษารอยแผลเป็นด้วย พิโค่เลเซอร์ แล้ววันนี้พอข่าวมันออกมาดังมาก คุณตั้มก็ยังมาทำ Pico กับเรา เรารู้สึกรู้สึกกลัวไหมวันนี้ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับส่วนตัวศึกษาข้อมูลมาอย่างดีก่อนจะเลือกจะทำเราจะเลือกแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังโดยเฉพาะนะครับอันดับที่สองคือเรื่องเครื่องมือครับเครื่องมือต้องได้มาตรฐานแล้วก็มีมาตรฐานรองรับนะครับเราถึงเลือกที่จะทำอะครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกไม่ไม่กลัวครับที่จะมาทำต่อ
กลัว ขอบคุณคุณตั้มมากที่ให้ความไว้วางใจ
ใช่ครับมั่นใจครับ อืม
หมอเองก็รู้สึกกังวลในประเด็นนี้นะคะ เพราะว่า พิโค่เลเซอร์ เนี่ยของคลินิกเราเนี่ยก็คือดังมากอยู่นะคะ แล้วก็เกิดประเด็นปัญหาขึ้นมาว่าในโลกโซเชียลว่ามีเคสนึงเขาไปทำ Pico มาแล้วเกิดเป็นแผลเป็นขึ้นมานะ หมอก็เป็นหมอเฉพาะทางผิวหนังนะคะ จบแพทย์เฉพาะทางผิวหนังมาตจวิทยา ถ้าให้หมอวิเคราะห์ก็คือแผลเป็นที่บริเวณใบหน้านั้นก็ดูลึกอยู่นะคะ เครื่องมือที่เขาใช้อะมันเป็นเครื่องอะไร เครื่องมือที่หมอเลือกใช้เนี่ยเครื่องนี้ก็เป็น discoverypico Derm นะคะ เป็นเครื่องมาตรฐาน อย.จากอเมริกาเลยนะคะ เป็นเครื่องที่แท้ซื้อมาจากผู้นำเข้าที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ มั่นใจได้เลยว่าเครื่องแท้นะคะ หมอแท้นะคะ ตั้ง setting พลังงานถูกต้อง ดูรอยโรคของลูกค้า ดูผิวหน้าแล้วตั้งพลังงานได้อย่างเหมาะสม ผลลัพธ์มันก็จะออกมาดีนะคะ ของคุณตั้มเนี่ยเป็นเคสที่หลังทำทันทีนะคะ ด้วย Pico Smooth Mode นะคะ หลังทำทันทีก็จะเห็นเป็นรอยแดงประมาณนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามหมอจะบอกว่าด้วยพลังงานที่เท่ากันนะ กับคนไข้แต่ละคนนะ ผลลัพธ์ออกมาไม่เท่ากันค่ะ ออกมาแดงเรื่อยๆ กับบางคนเนี่ยที่ผิวแห้งและผิวบางมากๆ บางคนก็มีจุดเลือดออกได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับพลังงานตามสภาพผิวหน้าแล้วก็ความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าต้องการจะแค่กระชับรูขุมขน ต้องการจะแค่หน้าใส หรือต้องการจะรักษาแผลเป็นหรือหลุมสิวนะคะ ในส่วนนี้ก็คือต้องการอยากจะหน้าใสกระชับรูขุมขนนะคะ อันนี้ก็ยิงแบบ smooth mode ให้นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณคุณตั้มมากเลยที่ช่วยมารีวิวให้ทางคลินิกเรานะคะขอบคุณที่ไว้ใจ
ได้ครับ
Crystal Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ